สาธุชน คนรักชาติที่รักทุกท่าน วันนี้ เป็นวันที่เรานัดหมายกันจะประชุมสภาชาวนา แล้วก็จะมีพี่น้องชาวนาจาก หลายที่ที่เข้ามา ร่วม ก่อร่างสร้างสภาชาวนา ช่วง ระยะเวลาหลายวันที่ผ่านมาพอมีข่าวว่าเราจะมีการก่อร่างสร้างสภาชาวนาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากสำหรับฝ่ายรัฐ ภาครัฐภาค เอกชนโดยเฉพาะพวกบริษัทขายปุ๋ย ขายเม็ดพันธุ์พืชขายยาฆ่าแมลง แล้วก็พวกนายทุน โรงสีพ่อค้าคนกลาง พวกนี้ก็จะ คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นนายทุนของรัฐบาลในระดับหนึ่งหรือเป็นนายทุนของพรรคการเมืองในระดับหนึ่งแล้วทุกพรรคก็ได้รับเงินอุดหนุนจากพวกนายทุนพวกนี้ เองก็ไม่แปลกใจเลยว่าหลังจากมีข่าวว่าจะมีการ มีการทำสภาชาวนาให้เกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีกระบวนการที่ ทุกคน ทุกภาคส่วนทุกฝ่าย จะกระตือรือร้นเดือดร้อนที่จะพยายามเข้ามามีบทบาท มีส่วนร่วมในการที่จะ ช่วยเหลือชาวนา ดูตัวอย่างเช่นเมื่อเมื่อเช้านี้ดูข่าวก็ท่านนายกสภาชาวนาแห่งประเทศไทยก็ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลมาช่วยชาวนาซึ่ง อยู่มาเป็นสิบปีไม่เคยเรียกร้อง แต่พอรู้ว่าสภาชาวนาจะก่อร่างสร้างขึ้นมาแล้วจะปฏิเสธ รัฐบาลปฏิเสธพรรคการเมืองจะปฏิเสธ อำนาจนายทุนจะปฏิเสธพ่อค้าปุ๋ยจะปฏิเสธพ่อค้าข้าวจะปฏิเสธโรงสีแล้วก็นายทุน ก็ชักมีคนเดือดร้อนเพิ่มขึ้นคือมีคนเดือดร้อน ถามว่าเพราะอะไร เอาง่ายๆเอาเอาเอาคนที่เข้ามาก่อนว่า หลวงปู่ได้รับหนังสือด่วนจาก ด่วนที่สุดเลยนะใช้คำว่าด่วนที่สุดกรมส่งเสริมการเกษตรถนนพหลโยธินเขตจตุจักร เรื่องขอเชิญเข้าร่วมเสวนาระดมความช่วยเหลือ เพื่อชาวนาเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพ แบบ สิ่งที่ส่งมาด้วยกำหนดการจำนวนหนึ่งฉบับโดยการส่งเสริมการเกษตรได้ดำเนินการจัดโครงการระดมความช่วยเหลือชาวนาโดยจัดเวทีเสวนาทางวิชาการเสวนาระดมความช่วยเหลือชาวนาเพื่อเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับข้าวได้เข้ามามีส่วนร่วมในให้ความช่วยเหลือชาวนาที่ประสบปัญหาจากโครงการจำนำข้าว และส่งผลกระทบต่อการลงทุนในฤดูการผลิตใหม่รวมทั้งมีปัญหาหนี้สินค้างชำระและค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ทำให้ประสบภัยประสบกับความยากลำบากในการดำรงชีวิตประจำวันโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อระดมความคิดเห็นและความร่วมมือช่องทางความช่วยเหลือจากภาครัฐเอกชนที่เกี่ยวข้องให้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขวิกฤตของชาวนาในครั้งนี้ แล้วคนที่เขาเชิญมาร่วมมีใครบ้างก็มีอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์อธิบดีกรมการข้าวผู้อำนวยการองค์การตลาดเพื่อการเกษตรอธิบดีกรมวิชาการเกษตรเลขาธิการสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร ส่วนภาคเอกชนมีใครบ้างก็มีบริษัทเจียไตบริษัทอีทเวิร์ดซีนบริษัทเพื่อการเกษตรบริษัทซินเจทาซีนและก็บริษัทไดนามิกพันธุ์พืชบริษัทไบเออร์ไทยบริษัทเจริญศรีสัมพันธ์ บริษัท ร้อยแปดเทคโนฟาร์ม และก็สมาคมค้าเม็ดพันธุ์พืช สมาคมอารักขาพืชไทย และประธานโรงสีข้าวชาวนาตราดเกษตรกร เอ่อ นายนายร่มวรรณประเสริฐเกษตรกรทำนาดีเด่นจังหวัดสระบุรีธนาคารเพื่อการเกษตร C บริษัท ซี พี Intertech และก็บริษัทขายปุ๋ย ธุรกิจเกษตรบริษัทขายปุ๋ยไทยบริษัทธุรกิจเกษตร และก็บริษัทคูโบต้า ถามว่าบริษัทเหล่านี้เกี่ยวอะไรกับชาวนา มันก็คงจะสืบเนื่องเรื่องมาจากว่าแผนแม่บทสภาชาวนามันได้ขยายความหลวงปู่ได้พูดมาสองสามอาทิตย์ ซึ่งก่อนหน้านี้มีชาวนาเขาเดือดร้อนมาหกเดือนแต่บริษัทเหล่านี้รวมทั้งอธิบดีไม่ให้ความใส่ใจ สังเกตไหม ก่อนหน้านี้ชาวนาอดอยากลำบากฆ่าตัวตายมาตั้งแต่หกเดือนที่แล้วจนถึงวันนี้นี่จะเข้าเจ็ดเดือนแล้วเนี่ยพวกบริษัทเหล่านี้ก็ท่านอธิบดีไม่ให้ความใส่ใจ ไม่ให้ความสนใจแต่พอมีแผนแม่บท สภาชาวนาและเกษตรกรและปศุสัตว์ ที่หลวงปู่พูดมาสามสัปดาห์ พอออกมาแล้วใจความในแผนแม่บทว่าอย่างไรบ้างลองฟังดู พิมพ์เขียวของชาวนาสภาชาวนาการพัฒนาคุณภาพ ข้อหนึ่งจะจัดโซนนิ่งการเพาะปลูกเพื่อกำหนดคุณภาพ เอาว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเราปลูกกันเปรอะเลอะเทอะ เรากับการปลูกเปรอะเลอะเทอะเนี่ยมันทำให้เรา ไม่สามารถควบคุมคุณภาพควบคุมน้ำควบคุมต้นทุนการผลิตแล้วก็ไม่สามารถควบคุมราคาและก็การตลาด แต่ถ้าเราสามารถจัดโซนนิ่งเพื่อการเพาะปลูกให้มันเหมาะสมมันก็จะได้ทั้งน้ำได้ทั้ง การผลิตได้ทั้ง โรคควบคุมโรคแมลงได้ในตัวเสร็จแล้วก็ควบคุมการตลาดและปริมาณ รวมทั้งราคาก็ควบคุมได้ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งก็คือจัดโซนนิ่งการเพาะปลูกเพื่อกำหนดคุณภาพเกี่ยวอะไรกับ โซนนิ่งนี่ไม่ได้เฉพาะแค่จำกัดวงอยู่เพียงแค่ชาวนาเท่านั้นนะ รวมทั้งพืชเกษตรทั้งหลายเนี่ยโอ้เมื่อสองวันนี้ก็มีพวกชาวสวนยางสวนปาล์ม รวมทั้งชาวไร่ นะพืชไร่พืชสวนก็มาร่วมชุมนุมประชุมเพื่อจะจะเข้ามามีส่วนร่วมในสภาชาวนาสภาเกษตรกรไทย เพราะฉะนั้นเมื่อเราจัดโซนนิ่งแล้วก็ให้มันเหมาะสมกับ สันดานพืชนิสัยพืชและกระบวนการเจริญเติบโตเติบโตของพืชและสามารถควบคุมคุณภาพได้เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเราจะลงทุนน้อยมากแต่ได้ตังค์เยอะมากอย่างตัวอย่างเช่นถ้าเราจดจัดโซนนิ่ง ปลูกข้าวเนี่ย ให้มันเหมาะสมกับกับกับพื้นที่พื้นถิ่น แล้วก็หาข้าวที่มันสามารถที่จะ มีผลผลิตมากได้ราคาสูงปลูกแล้วไม่จำเป็นต้องปริมาณมากแต่แต่ได้สตังค์มากตัวอย่างเช่นข้าวสังหยดเนี่ยโลหนึ่งข้าวสารโลหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อย่างนี้เป็นต้น แต่เราปลูกทุกวันนี้ชาวนาปลูกข้าวอะไรปลูกข้าวนาปรัง โลหนึ่งเพิ่งหกบาท คิดดูว่าถ้าปลูกข้าวสังหยดร้อยไอกิโลหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกับปลูกข้าวนาปรังโลหนึ่งหกบาทเนี่ยจะปลูกอันไหนแล้วอะไรมันเหนื่อยกว่ากันอันไหนมันเปลืองกว่ากันอันไหนมันเสียแรงงานเยอะกว่ากัน เอ็นต้องต้องให้ความรู้เรื่องพวกนี้ต้องให้ความรู้ ข้อสองจัดระบบชลประทานทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ให้เข้าถึงแหล่งเพาะปลูกได้อย่างทั่วถึง เนี่ยไม่ว่าคุณจะปลูกพืชอะไร ต้องจัดระบบชลประทานให้เหมาะสมข้อสามการจัดพัฒนาผลผลิตของชาวนาและเกษตรกรให้แพร่หลาย ขายได้โดยเฉพาะ ขายได้โดยเฉพาะสภาชาวนา โดยเฉพาะสภาชาวนาจะต้องเป็นผู้ทำหน้าที่ ขายสินค้าเกษตรเหล่านี้เองโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง พอเห็นภาพไหมว่าทำไมพวกพ่อค้าคนกลางพวกบริษัท ลงสีในทุนทั้งหลายถึงได้รู้สึกเดือดร้อนภายในสองวันนี้สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาเราพยายามจะเผยแพร่สิ่งเหล่านี้ไปพวกเขาเริ่มสะดุ้งแล้ว ต่อมากำหนดชนิดข้าวที่มีคุณภาพที่ตลาดยอมรับและส่งเสริมให้มีการเพาะปลูกข้าวชนิดใดที่ปลูกแล้วไม่มีคุณภาพไม่เป็นที่ยอมรับของตลาดควรจะลดการปลูกลงตัวอย่างเช่นข้าวนาปรังที่เขาปลูกกันอยู่ปัจจุบันเนี่ย ปลูกกันทั้งปีทั้งชาติปีหนึ่งสามหนสี่หนเนี่ยปลูกจนไม่มีใครจะซื้อเพราะข้าวนาปรังนี่คุณภาพมันแย่ ไม่มีใครอยากกินเพราะมันแข็ง ถึงแม้จะพัฒนาพัฒนาแล้วพัฒนาประสิทธิภาพแล้วสุดท้ายมันก็เป็นข้าวที่มีอนูของเนื้อข้าวเนี่ยมัน มันไม่หนาแน่นเก็บไว้นานก็เป็นเป็นเป็นขุยเรียกว่ามันสลายตัวมันเองได้เร็วอ่ะพูดง่ายๆซึ่งจะต่างจากข้าวนาปีซึ่ง ข้าวนาปีเนี่ยมันมันใช้เวลาปลูกหกเดือนหกเดือนกว่าบางพันธุ์ก็เจ็ดเดือนแล้วก็ หุงขึ้นหม้อนิ่มเป็นที่ต้องการของตลาดโลก อีกทั้งเวลาเก็บก็เก็บไว้ได้นานเป็นปีนะสองปีอย่างต่ำ แต่ข้าวนาปรังเนี่ยหกเดือนมันก็เริ่มมีปัญหาแล้วแต่ถ้าเก็บไว้เกินกว่านั้นมันก็เริ่มกินตัวมันเองแล้วแป้งมันเริ่มย่อยสลายกลายเป็นแป้งเหมือนเมื่อเช้าที่เขาถ่ายเอกสารไอ้ลงภาพถ่ายข้าวไอ้ถ่ายทำข่าวมาเนี่ยตามโกดังข้าวนี่ไปเจาะดูนี่หยิบประมาณนี้เป็นแป้งโรยเป็นฝุ่นไปหมดแล้ว เออข้าวปีห้า ห้าห้าห้าหกต่อห้าเจ็ดนี่นะเป็นฝุ่นไปหมดแล้ว เนี่ยข้าวนาปรังจำนำทุกเม็ดชาวนาก็ไม่สนใจว่าข้าวนั้นจะมีคุณภาพไม่มีคุณภาพสนใจว่าทุกเม็ดกูจำนำได้ก็ขยันปลูกตะบันปลูกปลูกแต่สิ่งที่มันไม่มีคุณค่าแล้วไอ้ที่ ที่รัฐบาลไม่ได้ขายเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้ขายอยากขายแต่ไม่มีใครซื้อ เรื่องของเรื่องอะอยากขายแต่มันไม่มีใครซื้อก็ซื้อไปได้ยังไงก็มันไม่ใช่ข้าวที่เขานิยมกินกันในตลาดโลกอะ ข้าวพวกนี้เขาจะเอานิยมเอามาปนกับข้าวหอมมะลิหรือข้าวคุณภาพดีเพื่อให้มันมีปริมาณมากต้นทุนมันจะคือพูดง่ายๆคือเป็นเทคนิคช่อฉนช่อโกงของพ่อค้าข้าวอ่ะ เออ กลโกงของพ่อค้าข้าวคือเอาข้าวคุณภาพต่ำมาปนกับข้าวคุณภาพดีแล้วก็ขายในราคาข้าวคุณภาพดีประมาณเนี้ยแล้วทีนี้มันจะไปปนอะไรกันได้เยอะแยะมากมายขนาดนั้นแล้วทั้งประเทศตะบันปลูกแต่ข้าวคุณภาพเลว มันก็เลยขายไม่ได้พอขายไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นก็หมักเน่าอยู่ในโกดังอะดิ เนี่ยหมักเน่าอยู่ในโกดังแล้วใครเดือดร้อนล่ะ ชาวนาจะต้องเดือดร้อนเพราะมันจะเป็นวงจรกลับมาว่าอ้าวคุณปลูกข้าวแล้วคุณไม่มีใครซื้อขายไม่ได้รัฐบาลก็หยุดการจำนำหรือไม่รับจำนำแล้วก็ไม่มีตังมาจ่ายเมื่อมันขายไม่ได้เนี่ยมันเป็นวงจรอุบาทอย่างเงี้ยวนไปกินเป็นงูกินหางเนี่ยแล้วจาก จากลำดับข้าวที่เราเป็นลำดับหนึ่งของโลกในการเป็นผู้ขายข้าวและส่งออกข้าว เมื่อมันขายไม่ได้ไม่มีใครจะซื้อข้าวเราไปกินด้วยเหตุผลว่าคุณภาพมันต่ำจากลำดับที่หนึ่งก็ลดลงมาเหลือลำดับที่แปด แล้วมันจะลดลงไปอีกถ้าโครงการนี้ยังอยู่ยั้งยืนยงมันก็จะไม่เหลือสักระดับหนึ่งเพราะว่าไม่มีใครจะกินข้าวไทย เพราะ เพราะอะไรเพราะว่าชาวนาทำร้ายตัวเองโดยนโยบายของรัฐบาลแบบโง่เง่า เนี่ยเอาแต่คะแนนนิยมอย่างเดียวไม่สนใจว่าโทษฐานหรือโทษภัยมันจะเกิดอย่างไรไม่รับผิดชอบไง นี่แหละคือปัญหาแหละปัญหาว่าทำไมต้องมีสภาชาวนาแล้วต้องจัดโซนนิ่งต้องคัดพันธุ์แล้วต้องเลือกพันธุ์ที่มันเหมาะสมกับท้องตลาดที่เขาต้องการไม่จำเป็นต้องปลูกมากนะปลูก ปลูกข้าวนาปรังห้าเกวียน แล้วปลูกข้าวสังหยดสักสองเกวียนก็ได้เงินมหาศาลมากกว่าข้าวนาปังห้าเกวียนสองเท่าอีกทั้งก็ต้นทุนก็ลดลงปุ๋ยก็ใช้น้อยลงแรงงานก็ใช้น้อยลงน้ำก็ใช้น้อยลงนะอุปกรณ์การเกษตรทั้งปวงก็ใช้น้อยลงเครื่องไม้เครื่องมือก็ลดลง นะมันลดลงไปหมดแต่มันได้เงินมากขึ้นไอ้วิธีอย่างนี้รัฐบาลไม่บอก รัฐบาลไม่สอนกรมวิชาการเกษตรก็ไม่สั่งไม่แจ้งที่กรมที่ดินก็ไม่แนะนำกระบวนการไอ้ไอ้ปุ๋ยยาฆ่าแมลงชอบใจสิเพราะว่ามันปลูกเยอะกูก็ได้ขายปุ๋ยมากไง ปลูกเยอะกูก็ได้ขายยาฆ่าแมลงเยอะไง เออชอบใจ แต่เวลานี้พอไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ต้นแบบแม่แผนแม่บทของสภาชาวนามันเริ่มออกมาเป็นรูปเป็นร่างพวกนี้ชักเดือดร้อนแล้ว ชักเดือดร้อนถามไหมก็มารวมหัวกันว่าจะทำยังไง จะหาวิธีทำให้ชาวนาเห็นว่าฉันยังมีตัวตนอยู่นะ นะฉันยังช่วยคุณอยู่นะแล้วทำไมไม่ช่วยเมื่อหลายปีก่อนนั้นน่ะ ทำไมไม่ช่วยเมื่อก่อนหน้าที่มันจะเกิดสภาชาวนาล่ะ เออ แต่พอตอนนี้เนี่ยไอกระบวนการสภาชาวนามันจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเริ่มเดือดร้อนแล้วโอ้ยเขาปลูกข้าวจัดโซนนิ่งปลูกข้าวแล้วเอาเอาตลาดเป็นเกณฑ์คือมีคนกินเราจึงปลูกเขากินอะไรเราปลูกอย่างนั้นไม่ได้ปลูกพร่ำเพรื่อแบบคราวก่อนเอ้ปุ๋ยกูจะขายได้เยอะไหมเนี่ย เอายาฆ่าแมลงกูจะขายได้มากไหมเนี่ย เนี่ยแล้วเม็ดพันธุ์พืชกูจะขายได้เยอะไหมเนี่ยถ้าปลูกข้าวเฉพาะชนิดเฉพาะชนิดเนี่ยแล้วไอ้แต่ละชนิดที่ปลูกเนี่ยมันก็ใช้ไม่ต้องมากเพราะว่าชาวไร่ชาวนามีที่ไม่มากแต่ปลูกแล้วได้เงินมากเขาก็ไม่อยากจะเหนื่อยมาก ก็เอาเพียงเพียงแค่ว่าพอหอมปากหอมคอปลูกไว้กินเหลือกินจึงขายแล้วกูจะขายเม็ดพันธุ์พืชได้ต่อไปไหม แล้วกระบวนการไอ้รถไถรถ รถตัดรถเกี่ยวเนี่ยกูจะได้มีโอกาสได้ขายเยอะขึ้นไหมเพราะว่าชาวนาเริ่มที่จะพออยู่พอกินแล้วไงเริ่มที่จะแข็งแรงเริ่มจะคิดเป็นงั้นไอ้รถต่างๆที่กูทำไว้เตรียมขายกูจะไปขายใครทั้งหมดนี่เริ่มเดือดร้อน เลยมารวมหัวกับพวกอธิบดีอธิบดี